เจริญพร ญาติโยมสาธุชน คนใจบุญคนดีทั้งหลายที่ได้ ฟังได้ชมคลิปนี้ เป็นคลิปที่ทางวัดท่าด้วงจัดทำ ตัดต่อขึ้นมาเองเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้ ได้ประจักษ์ชัดเจนปรากฏแก่สายตาผู้ชมว่า ยังอีกเป็นอีกวัดหนึ่งนะที่มีการก่อสร้างและยังขาดทุนทรัพย์เยอะแยะมากมายเลย ก็หวังว่าจะให้ผู้มีใจบุญทั้งหลายผู้มีทุนทรัพย์ ได้เห็นแล้วก็เผื่อจะเกิดศรัทธาเกิดธรรมะเกิดความเมตตาเกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่คิดจะอนุเคราะห์สงเคราะห์ ซึ่งงานก่อสร้างเป็นไปเพื่อส่วนรวม เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม ในครั้งนี้จึงเผยแผ่ภาพนี้ออกมา ให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับเห็นรับทราบกันว่านี่คือการงานสร้างศาลาการเปรียญ วัดท่าด้วงก็คงจะได้เห็นได้ชมกันท่านก็พิจารณานะนี่คือเราจ้างช่างที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านนี่แหละมา ทำอันนี้คืองานสร้างรั้ว กำแพงกั้นศาลาทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นติดขอบติดกับขอบเขตของเส้นทางถนนเข้าหมู่บ้าน ส่วน การสร้างศาลานั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆพร้อมกัน แต่การงบเราก็จะหมดแล้วตอนนี้ในช่วงนี่คืองานที่ทำอยู่ในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก็อยู่ในระหว่างการสร้างแล้วในระดับฐานล่างของศาลาเองยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ก็หมดไปล้านกว่าล้านเก้าแสนและศาลา ตามรูปที่ได้ปรากฏได้เห็นชัดในภาพที่เราได้ออกมาเป็นตัวอย่างให้ท่านได้เห็น รูปลักษณะโครงสร้างของศาลาจะเป็นลักษณะนั้น แต่งานที่ท่านเห็นอยู่นี้คือช่างดัดเหล็กเพื่อทำรั้วทำกำแพง กำแพงวัดนะ ก็ทำควบคู่ไปกับงานสร้างศาลาเพราะว่ามันเราจะต้องทำควบคู่กันไปเพราะ เพราะว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมดินที่ถมไว้เนี่ยมันก็จะไหลไปตามน้ำทั้งหมด เราเลยต้องรีบทำกำแพงกั้นดินไว้ไม่ให้ไหลไปทับถมบ้านของญาติโยมแล้วก็ถนนหนทางที่ ได้ผ่าน ได้ผ่านทางวัดนี้ไป
สำหรับเพลงเชิญบริจาคเงินสร้างวัด ก็จะให้น้องยิปซีแล้วก็หลานบรรพตร้องให้ฟัง
โอ้โหขอบพระคุณขอบพระคุณที่เห็นผมอายุยังน้อย
เหลือน้อย
อ๋อเหรอ วัดเฮาละมันเก่าหนักหนาศาลาละก็จวนจะพังผนังโบสถ์ก็กระเทาะพึ่งมันก็เกาะจับทำรังปลวกแท้กระดานจนโวกุฏิก็โยทำท่าจะพัง
คอยร้องจะจนคอแห้งเพื่อแจ้งให้ไนได้ฟัง ทางวัดจะจัดซ่อมใหม่ แม้นผู้ใดอยากขึ้นสวรรค์จงมาร่วมกันดีกว่า จะเป็นเงินทองและข้าวของสิ่งใด สุดแท้แต่ภายมีใจศรัทธา
มิ่งควานอันหนึ่ง ที่ตรึงติดใจ ว่าเป็นหลักชัยนะของปวงประชา
ทุกบางหมู่บ้าน ว่ายานเมืองไทย ต้องมีวัดไว้ เป็นสีนสง่า
ทุกผู้รู้กัน ว่าวัดดีนัก เป็นสันนายลักษณ์ของศาสนา
แต่น้องพี่เอ๋ยจงเอ๋ยหน้าเบิ่งวัดเฮาเปิดเปิงโยเยไปมา
จะพังมิพังแหล่ละคอยแลแล้วเศร้าละเป็นละเพราะพวกเขาว่าบ่ช่วยหักษา
บัด นี้เลิกเดียววัดนี้จะซ่อมหมู่เฮาจงพร้อมช่วยซ่อมวัดว่า
ผู้ใดรวยเงินละขอเชิญบริจาคทำน้อยทำมากบอกขัดนาศรัทธา
หรือจะ ถวายพวกไม้กระดานหน้าต่างสักบาน
ลาน
ก็เชิญเปิ้นมา
สาวคนละตนละอิด
แล้วก็นี่คือต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในวัด
คน ละร้อยเปิ้นคง
รองจากต้นโพแต่ว่าเกิดก่อนต้นโพ
บ่พลอย ลมจมมารอกน
ต้นก้ามปูต้นส้มฉุน
แม่ไผ่
า
ในลานธรรม
จนแย่อยากแพ้เงินทองบ่มีข้าวของจะนำมาเอาม
นี่คือ
จะ
า
ความ
ใช้
พระ
แรงกายถวาย
ที่ สวย
ก็ได้นะขุดนาดินใส่ไม้โดยบอกคิด ราคา
แล้ววัดนาของเฮาที่เก่าเยโย ก็จะสวยโก เอี่ยมอ่อง ในตา
พี่น้องทั้งหลายก็จะได้บุญญา ชาตินี้ชาติหน้าจะบ่ม
ชาตินี้ชาติหน้า จะบ่มี
ี
อับ
อับ จ
จน
น เง อ เออ เออเออ เออ
อื้อหือนี่ละเมอหรือเปล่าเนี่ยเพลงเขาจบตรงนั้นแล้วยังจะมาเออเออเอออยู่อีก
เออไม่ใช่เออไอ้ที่เออแล้วมันไม่เต็มซะแล้ว
ตกลงเต็มปะเนี่ย
โอ้ยเต็มนะสิ
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาใกล้
จำได้ยินใช่ป่ะได้ยินใช่ไหม
จะภาพเข้ามาใกล้
ได้ยินใช่ไหม อ่าให้ให้น้าฟังให้น้าฟังกำลังจะทำพิธีเออ
จะจัดต้นพระป่า
ให้ให้น้าเขาฟังนะให้น้าฟัง ได้ยินฟังนะคอยฟัง
เอาเก้าอี้มาตรงนี้เลย ไหวปะ
นั่งเลยไม่เป็นไรเนี่ย ขาไม่ดีหัวเข่าไม่ดี
นั่งเก้าอี้จับ
เออจับถวายเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิ
ไม่ได้มา มาดิ
มามาเข้ามาใกล้มา
เดี๋ยวจะถวายพระป่าแล้วนะเตี่ยจะถวายแล้วนะเตี่ยตั้งใจนะจะถวายแล้วนะจะถวายพระป่าแล้ว
ที่มาด้วยกัน เอาที่มาด้วยกันก็เข้ามาใกล้ๆครับ จะได้ทำข้าวถวาย
อ่ะ <laughs> อธิษฐานจิตให้ดีโยม
ตั้งนะโมพร้อมกันเนาะถ้าพร้อมแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อาจจะกล่าวตามนะครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสกุระจีวรานิ
ปังสกุลาจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
โนพันเต
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
อิมานิ
มานิ
ปังสกุระจีวรานิ สะปริวารานิ
ปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
ผ้าบังสกุลและจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับของบริวาร
ของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
เหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
จงรับ ผ้าบังสกุล
ผ้าบังสกุล
และจีวร
และจีวร
กับของบริวาร
ของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
ประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ประเคน
ประเคนแล้วเตี่ยตั้งใจนะประเคนแล้วนะจะประเคนแล้วนะเตี่ย
ท่านจะได้มาสุข
เตี่ยจะประเคนแล้วเตี่ยตั้งใจนะอ่ะ
จะได้วาง
เอาดอกไม้ก่อน
ยกไป
เอาไปจับนะ
ถวายพระป่าแล้วนะเตี่ยนะถวายพระป่าแล้วเตี่ยเตี่ยตั้งใจนะถวายพระป่าแล้วนะ แม่มาอีกจับ
จะได้เอาต้นนี้
สาธุเตี่ยสาธุ เตี่ยสาธุถวายพระป่าแล้ว ถวายแล้ว เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังปังสกุรจีวรังอตามิกังไมหังปาปุนาติ ทุติยัมปิอิมังปังสกุรจีวรังอตามิกังไมหังปาปุนาติตติยัมปิอิมังปังสกุรจีวรังอตามิกังไมหังปาปุนาติ ทีนี้ก็โยมก็ยก ลงไปว่าตรงกัน ไปตั้งไว้ที่เดิม
ไหลให้เกียรติดูนะ เดี๋ยวนับแล้วว่าได้เท่าไหร่
รับรับพรก่อน
รับพรก่อน
ครับเดี๋ยวรับพร
ตรงนี้เลยตรงนี้ก็ได้อ่า เดี๋ยวนับตังค์ได้เท่าไหร่นับตังค์